มีอย่างแน่ มักบก โอ้
ก็มี
เอออันนี้นี่นี่คอยสงสัยนี่หมากอันนี้นะ หมากยังเออนี่
หมากมันเผา
ฮะ
หมากมันเผา
หมากมันเผา หมากมันเผาสิเป็นจังซี่
เขากิน เขากินมันเขา กินส้ม
กินส้ม
ส้มสั่ง
อ๋อ
ตำเจียวปลาเด็ก จักจันนี่ปูเห็น
พอแล้วว่า พอเราหมากมันเผามันต้องเป็นหน่วยบ่แม่นเนาะ
ตัวนั้นมาเออตัวนั้นหัวมันเป็นมาก
อ๋ออันหัวมัน
เออหัวมัน
อันนี้หมากมัน
เออ
โอ้ยนอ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 
ซื้อซอยนี่สามกล่องสิบ
สามกล่องสิบโอ้อันนี้คักอันนี้คักอันนี้เอาให้เบิ่งดูเอาให้เบิ่งจะปืดดู
วิ่งได้
เอาเบิ่งจะ
สู้
เออเอาจะปืดดูอ่ะเอา
หัน
อ่านเอาเองแค่เอาควนออกหลายๆดูยังเอาเลยอัดเลย
อะไร
เอา
ไทยไทยมาส่งประเทศ
อ่า
คนงามคนงาม
เอาเบียงใส่ข้างก่อนเอา
เราขนมเก่งไงตาเด้อ
อืมโอ้
ซื้อซอยมากอันนี้
มากยังอ่ะนะ
เขียบ
มาเขียวนี่ซึ่งหน่วยใหญ่ป่านนั้น
ก็ยังได้มาเขียบพลัง
มาเขียวฝรั่ง
อืมอะไรแนวมัน
อ๋ออันนี้ใหญ่ๆนี่แม่นของฝรั่ง
แมน
กัน
ของใหญ่แล้วนี่
เอาของใหญ่
ฮัก มันบ่ถือปลูกนี่มันถือเดือน
กันน้อยๆแล้วของลาวมันบ่
แมน
ของใหญ่ๆนี่ของฝรั่ง
คันน้อยๆมันของลาวคันของใหญ่นี่มันของพลัง
โอ้โห เนาะ เนาะเนาะเนาะมันตั้งเป็นเนาะโอ้
ซื้อซอยมันก็ ชุบ
ดู
นี่มันเออ
นี่
ซื้อซอยหั่นห้าพัน
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อนว่าจะมีนางไปกินไฟบ่นี่น่ะ
นี่กล้วยลูกเอ้ยนี่มักเพชรซอยมักทั่วลูกเอ้ย
กล้วยเพชร
เพชรมักทั่ว
เพชรแท้บ่เพชรหั่นน่ะ
เออเฮ็ดแซ่บ
เพชรแท้หวะ
เออเออนี่
เพชรแท้ซิมดู
นี่เฮ็ดไรก็กำแก้วแซ่บซอยมักทั่วนี่ซอยสิบพันหมดเลย
อ๋อนี่ของ
ซื้อซอยลูกเอ้ย
เบอร์สิบพัน
เออ
โอ้ยบุกินเบิดมือเอา
ซื้อซอยแน่มักเพชรเลยเฮ็ดแก้ว
ตัวต่อหวะ ขายได้ตัวต่อนี่
บรบรบรอะไร
โอ้ยจานสิบห้าพัน
มักเพชรซื้อซอยเฮ็ดแก้วปลาแดกแซ่บ
โอ้ยเพิ่นมีแนว
อามาติดกับกระบัดมาอ่ำ
มีแต่แนวข่อยกินบ่ได้นี่นะ
อันกิโลกินบ่ได้บ่
มันกินบ่ได
แต่มามาอุบ
้มันทันได้สุก
จำติดนี่กล้วยลูกเอ้ย
ให้มันสุกก่อนแม่ สุกก่อน
พักหันพักหันชื่อพักหัน
ซื้อผัก
เยอะเด้พักนี่ดังโก
โอ้ย
สามกอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแนวสิกินได้ก่อนแม่ เบิ่งแนวสิกินได้ก่อน
นี่มักบอกซื้อว่านี่มักบอกสามกองสิ
สามกองสิบบักบก
กระปูเฮ็ด
อันนี้ก็ปู
โก้เป็นพัน
นี่ กระปู
ปูเห็นซื้อซอย ปูเห็น
ปูหิน
อ่า
เอาเพชรจะได้กิน
เผ็ดลาบบัว
เพชรลาบ
แซ่บมันได้แบบ
ว่า
ใส่อะไรมันไม่เกี่ยวเด้อมันสิกิน
โอ้ยมันยอมเนี่ยเฮ็ดบ่เป็นนี่แหละก็ได้
ผักแยงแซ่บ
อืม
นี่มันแป้ง
ใช่
แยงแซ่บ แป้งแป้ง
ปะไว้สุกก่อน
ใส่ถุงอ่ะ
โอ้นั่นคือสินอนรับสบายเนาะเย็นนี้เนาะ ยำมังกรยำมังกรมันมีอันใดที่กินได้
มาเออในบัสซอยบ่
มันกินได้อันนี้
กินข้าวเด้อน้องนุ่งเอ้ย
อ๋อโอ้เส้นแซ่บเส้นแซ่บกินข้าวแท้ๆเนาะกินข้าวเส้นเดียวเลยนะ ข้าวแท้ๆเลยนะ จ้าจะเอาอย่างบาทไปกิน
ปลาเต่าอยู่
นะ เอาทำไมเอาทำไม โอ้นี่นี่นี่เห็นไหม เขาสนใจกระตาเจ้าพี่ นี่สนใจกระตาพี่
นี่ก็เลิกก็สนใจบ่
เออสวน อันนี้อันนี้อันนี้มันแนวบ้านหมดเลย
เออแน่
แนวสาลี
เขาปลูกเอานั่นเกลือไก่เป็ด
ไก่เป็ด
เออ
เป็นเกลือปลาก็ได้
ได้
อ๋อ เกลือปลากับปลาก็กิน
กิน
กินคือกัน
กิน
ลองเก็ตให้เบิ่งมึงก็ดูจะเปิดมึงก็ดู
เออเก่งเพื่อนใหญ่
อ่าเป็นไงเอาลองก็ดูกับกลางดูปืดปืดดู มันคือบ่มีควัน
นี่ส่วนแม่
เอ้ย
เอ็มแม่สูบเอาสูบ
โอ้ยสุดเปลี่ยน โอ้ เฮานี่เฮาหยังเฮานี่ ฮะ กระตู้อ่ะ อ๋อคือจังหวัดนี้นี่เขาเจ้ามีอัน มีอันมีมีโรงศพอยู่ตารางเฮือนว่ะ
เรา
ฮะ เอาไปนี่วะไก่บ่ ตารางเฮือนนี่มันบ่ ฮะ เขาจะเอาไว้ในตารางเฮือนบ่
อ่านเขาเฮ็ดเขามุงอันนั้นหญ้านี่
มุงหญ้าไว้
เออมุงหญ้านี่เขากองไว้
อ๋อมุงหญ้าไว้ เจ้าเจ้าขอบใจเอ้ยขอบใจ
ไม่ใกล้นี่ใกล้ดอกนี่ฉันจะไป
ระวังนะเอามือเจ้าของนะ
ซื้อซอยบ่มาบอกนะสิพัน
โอ้ยอมยอมยอม ไอ้ นี่มัดคอไว้ไอ้ แต่ที่ไปกินใจบ้านที่เวียงจันทน์นะก่อนจะฮอดที่เน่าเลย ไปอย่างตัวอยู่ เพราะว่าจะตายก่อน สนับสนุนการเดินทางโดย